สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนเลี้ยงหมูสุขุสุขคนครับ อยู่กับช่องบันทึกเรื่องของหมู ฟาร์ม Boy and Newton คนเลี้ยงหมูครับ มื้อนี้ครับ จะถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สุกรสาวติดสัดเป็นจั่งใดนะครับ จะถ่ายให้เห็นเปรียบเทียบให้เห็นว่า สุกรมีอาการติดสัด กับสุกรที่ยังบ่ทันมีอาการติดสัดลักษณะเป็นจั่งใดครับพี่น้อง <coughs> สุกรตัวที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่นะครับพี่น้องนะฮะ สองตัวเฮี้ยงกันนี่นะครับข้างๆกันนะครับ จะมีอาการติดสัด นะครับจะมีอาการติดสัดนะครับ เบิ่งจั่งใดครับพี่น้อง นะครับมีลักษณะมีวิธีการเบิ่งจั่งใดนะครับ <coughs> อันแรกครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งตรง อวัยวะเพศของเขาครับพี่น้อง อวัยวะเพศของเขานะครับ จะมีลักษณะบวมแดงเล็กน้อยนะครับบวมแดงนะครับ ลักษณะ สีชมพูนะครับเปล่งกว่าปกตินะครับพี่น้อง นะครับ มีลักษณะเปล่งขึ้นมากว่าปกติ นี่คือลักษณะเบื้องต้นนะครับของ สุกรที่มีอาการติดสัดนะครับ นอกจากสังเกตจากจุดนี้แล้วนะครับพี่น้อง เราก็ต้องเบิ่ง องค์ประกอบอื่นประกอบนำนะครับเช่น ลักษณะพฤติกรรม อารมณ์ ในช่วงที่เขากำลังติดสัดอยู่นะครับ เช่น มีพฤติกรรมการกัดคอกกัดไม้ นะครับ หรือ มือมีมีพฤติกรรม ยืนนิ่งบ่กินอาหารนะครับ คันพี่น้องสังเกตเห็นสุกรสาวหรือสุกรที่ผ่านการอุ้มท้องมาแล้ว นะครับ มีมีพฤติกรรมแล้วก็ลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าสุกรของเรากำลังมีอาการติดสัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับจะให้เบิ่ง ลักษณะสุกรที่ยังบ่ทันมีอาการติดสัดนะครับนี่นะครับ สังเกตเบิ่งอวัยวะเพศของเขาครับพี่น้อง อวัยวะเพศของเขาคันบ่ติดสัดนะครับก็จะนี่แหละครับ ก็จะปกตินะครับน้อยๆจังซี่นะครับบ่มีอาการบวมเป่งนะครับ บ่แดงนะครับ บ่แดง นี่นะครับ นี่คือลักษณะของสุกรกำลังมีอาการติดสัดจะเป็นจั่งซี้ครับพี่น้องนะครับ เป็นจั่งซี้ ต่อมาครับ คันสุกรสาวติดสัด เราจะสามารถทำการผสมได้เลยบ่นะครับพี่น้อง เมื่อสุกรติดสัดแล้วนะครับเราจะผสมได้ตอนใดนะครับ แบ่งเป็นสองกรณีเด้อครับพี่น้องเด้อ กรณีแรกนะครับ สุกรสาวขึ้นใหม่นะครับ เพิ่งเคยมีอาการติดสัดรอบที่หนึ่งหรือรอบที่สองนะครับ เนี่ยนะครับ รอบที่หนึ่งรอบที่สองเราจะผสมเลยบ่นะครับ ซึ่งคอกของผมนะครับคันเป็นสุกรสาวที่ติดสัดรอบที่หนึ่งรอบที่สองผมจะบ่ทันผสมนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นสุกรใหม่นะครับ การเติบโตของเขานะครับเพิ่งมีความสมบูรณ์ทางระบบสืบพันธุ์นะครับ คันเราผสมเลยนะครับ ก็ได้อยู่นะครับพี่น้องก็ผสมได้เช่นกัน แต่ว่าอัตราการตั้งท้องหรือว่าจำนวนไข่นะครับที่ตกในระบบสืบพันธุ์ของเขาก็ยังบ่หลายนะครับ ประกอบกับร่างกายของเขานะครับ เพิ่งเจริญพันธุ์เพิ่งใหญ่นะครับ ดังนั้น ความสมบูรณ์ของร่างกายก็ยังบ่ทันเพียงพอนะครับ ผมจะผสมนะครับ สุกรสาวที่มีการติดสัดสามรอบขึ้นไป ผมจังจะผสมนะครับ สุกรที่ติดสัดได้สามรอบนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ร่างกายของเขานะครับ จะใหญ่แล้วก็สมบูรณ์นะครับ เมื่ออุ้มท้องนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพหลายขึ้น สุกรสองตัวที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ มีอายุที่ต่างกันนะครับพี่น้อง มีอายุที่ต่างกันนะครับ ตัวทั้งซ้ายมือนะครับ ติดสัดหนึ่งรอบนะครับ ตัวที่อยู่ขวามือติดสัดสามรอบนะครับ พี่น้องนี่รอบที่สามนะครับ นี่รอบที่สามนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงสุกรใหม่นะครับคันได้เบิ่งคลิปผมนะครับก็ลองสังเกตแล้วก็นำไปใส่ในฟาร์มเบิ่งนะครับพี่น้อง สมมุติ <coughs> คันเขาติดสัดแล้วนะครับคันเราบ่ผสมนะครับ เรารอผสมรอบถัดไปนะครับจะสังเกตจั่งใด จะเบิ่งจั่งใดนะครับจะรู้ได้จั่งใดว่ารอบที่สามเขาจะขึ้นหรือเออไม่ใช่นะครับเขาจะติดสัดอีกมื้อใดนะครับ ปกตินะครับพี่น้องจะ สุกรนะครับจะมีอาการติดสัดทุกๆระยะเวลารอบ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มื้อนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มื้อ ดังนั้น คันเราสังเกตเห็นว่าสุกรของเรามีอาการติดสัดแล้วนะครับ แล้วก็อาการนั้นหายไปนะครับ เริ่มจะหายไปหรือลดลงนะครับ ให้พี่น้องนับไปอีกเด้อครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มื้อนะครับ คันสุกรเรา มีความสมบูรณ์ทางระบบสืบพันธุ์นะครับที่นิ่งพอนะครับ ในรอบ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มื้อนี้จะมีอาการติดสัดเกิดขึ้นอีกเทื่อแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่าในรอบ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มื้อเขายังบ่ติดสัดอีกแสดงว่าความสมบูรณ์พันธุ์ยังบ่เพียงพอก็ให้รอไปก่อนนะครับพี่น้อง ก็ให้รอไปก่อน การผสม เราจะผสมด้วยวิธีการใดระหว่างผสมจริงและผสมเทียมนั่น ผมก็ได้เว้า ได้ นำเสนอให้พี่ให้น้องฟังไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ครับพี่น้อง จะลองนำไปใส่ไปประยุกต์เบิ่ง นะครับ สุกรที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่นะครับเป็นสุกรสองสายนะครับ สองสายเลือดนะครับก็คือสายพันธุ์แลนเลด กับสายพันธุ์ลาดไว้ผสมกันออกมานะครับเป็นสุกรสองสายเลือด ที่นี่ผมก็จะเอาสุกรสายพันธุ์ที่สามมาผสมนะครับอาจจะเป็นดูล็อก ปากช่องสามเปียแตงอย่างต่างๆนะครับเพื่อผลิตลูกสุกรออกมาเป็นสุกรสำหรับการเลี้ยงขุนนะครับ นะครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ <coughs> ผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์นะครับจะเป็นประโยชน์ให้พี่ให้น้องได้นำไปศึกษาได้นำไปเรียนไปเบิ่งนะครับไปทดลองนะครับไปสังเกตสุกรที่เจ้าของกำลังเลี้ยงอยู่นะครับว่ามันเป็นไปตามที่ผมได้ อ่าเว้าให้พี่ให้น้องฟังบ่ นะครับพี่น้อง ประโยชน์ก็จะมีอยู่บ้างนะครับ ท่านใดนะครับที่มีประสบการณ์นะครับมีความความรู้เรื่องพวกนี้นะครับ ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์พิมพ์ข้อความลงใต้คลิปเพื่อให้พี่ให้น้องเฮา ได้อ่านได้เบิ่งนะครับนำไปใช้ <coughs> ในการเลี้ยงสุกรนะครับเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับเนาะถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับกับช่อง บันทึกเรื่องของหมูนะครับพี่น้อง หลายคลิปครับพี่น้องผมก็ได้เว้าไปหลายเรื่องหลายราวนะครับ ทั้งเป็นประโยชน์ ทั้งเป็นสาระ ทั้งบ่เป็นสาระนะครับก็เพื่อหวังว่า เฮาได้ถ่ายทอด ประสบการณ์องค์ความรู้ที่มี ให้พี่ให้น้องนะครับได้นำไปใช้นะครับ ได้นำไปใช้เป็นการแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับพี่น้องเด้อ อย่าติอย่าชมว่าเว้าถูกเว้าผิดนะครับ นะครับก็บ่เป็นหยังสิ่งเหล่านี้เฮามีเฮาก็อยากเว้าให้กันฟังนะครับ ให้พี่ให้น้องได้ฟังกัน